ครับขอบคุณครับ ผู้บัญชาการศูนย์การฝึกนาวิกโยธินทั้งหมดแถว ตรง ยกอก อึ๊บ
รันมาแรงผู้บัญชาการศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ในนามของคณะกรรมการ จัดการแข่งขันซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันตะกร้อระหว่างหน่วยกีฬาต่างๆในกองทัพเรือ ประจำปี 2567 และขอเรียนความเป็นมาของการจัดการแข่งขันเพื่อกรุณาทราบดังนี้ ประธานกรรมการบริหารมาคือ
ถ่ายคลิปก่อน เดินไปใกล้เลย
1. เซปักตะกร้อทีมชุด มีหน่วยกีฬาสมัครเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 5 หน่วย 2. เซปักตะกร้อทีมเดี่ยว
กดดันเหงื่อแตกหมดแล้ว
มีหน่วยกีฬาสมัครเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 8 หน่วย 3. เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวอาวุโส อายุร่วมการแข่งขันจำนวน 7 หน่วย 4. ตะกร้อลอดห่วง มีหน่วยกีฬาสมัครเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 4 หน่วย และ 5. ตะกร้อเตะคน มีหน่วยกีฬาสมัครเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 4 หน่วย การประสานเตรียมการต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยและผู้เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกรุณาให้โอวาทแก่ผู้ควบคุมทีมกีฬาของหน่วยกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน คณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่การจัดการแข่งขัน และกล่าวเปิดการแข่งขันต่อไปครับ
คณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ ผู้ควบคุมทีม และนักกีฬาตะกร้อทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขัน ระหว่างหน่วยต่างๆในกองทัพเรือ ประจำปีงบประมาณ 2567 ในวันนี้ เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปแล้วว่าจากงานประจำ สร้างเสริมสุขภาพให้แก่ตนเอง เพื่อมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ที่จะเผชิญกับงานในหน้าที่ต่อไป ขณะเดียวกัน ก็เป็นโอกาส ให้บุคลากรขององค์กร ทั้งในหน่วยงานเดียวกันและหน่วยงานข้างเคียง ซึ่งณ บัดนี้
หมดต้อง
ขอบคุณนะครับ
ขอให้สนุกกับการแข่งนะ กรรมการ สมาคม อ๋อครับขอบคุณมากเลย สมาคมเลย ส่วนครับ แล้วพักที่ ไปจีนมา หน่วยงานที่5 มา หน่วยงานที่6นะ ก็เจอวี มี อ๋อพลากรน้อยครับ